TNA มาด้านขวาครับ เอเดอร์สันมาครับไหลลูกนี้ ยาวก็ถูกสกัดออกมาครับ
ไปหายลบแล้วค่อยไปลองบอลเอา ไม่ต้องรีบแทง มันยังแน่นอยู่ ขยายก่อนไม่ได้ดิขยาย
กว้างๆเลยกว้างๆกว้างๆ
ไหลเกมออกไปด้านซ้ายครับแล้วก็แทงลูกนี้ยังติด
ไม่ต้องรีบ
เน้นชัวร์ออกบอลชัวร์นะโอนออกบอลชัวร์หน่อย
เดี๋ยวสั้นมาครับ บานแหครับ มาด้านขวา เด็กกลับมาใหม่ ไปยังติดที่ TNA
สวยไปเฮ้ย
แทงตรงนี้ก็ไม่ทะลุครับตรงนี้ เป็นการมาครับบานแห ออกมาด้านซ้าย
โอ้หลังอ้นหลังเอ้ย
ไหลลูกนี้มา แหลงไปอีกครับ
พลิกได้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  ไปไปไป
เอเล่นมาด้านขวาครับลูกนี้ไหลยังติด ยกไปใหม่ครับอ้ำ ไหลมาแล้วพี่แพทยัดโอ้ยตรงนี้
สวยแพทสวยสวย
ออกไปครับตรงนี้ บาดแผลครับลูกนี้แม่จะให้ไม่ถึงครับ ได้ขึ้นมาใหม่ ยิงมาตรงกลางแล้ว มายังติด TNA กระชาก แต่ออกมาด้านขวาครับ
พรุ่งนี้อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนี
คืนออกไปครับ ทางด้านซ้ายลูกนี้ จับบอลยาวไปหน่อยสกัดออกไปเป็นลูกเตะมุมครับ แล้วเล่นสั้นเลยครับ
โอ้ไปไปไป
คืนมาที่พี่อ้ำครับ ยกมาลูกนี้ยิงก็ยังติดอยู่ครับ
จี้จี้เลย
เอาละครับบานแห่ได้ต่อมาครับ ยิงครับยังติด ให้อีกครั้งนะครับพิชวุฒิถือออกมาแล้วก็ยิงว่า ไม่ได้ครับ
มันไป ตามทางตามทางตามทางเลย
มีลูกนี้ก็ติด ยัดเข้าไปอีกทีครับ TNA เล่นสั้นครับ
คนเดียวคนเดียว